ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับผมบัดนี้มาพ้อกันอีกแล้วในคลิปที่สองพี่น้องนี่ก็ได้พ่อพี่พ่อน้องคือเก่าผู้เฒ่าเก้าหาพญาลุงเรื่องเมืองบุรีรัมย์นี่ละพร้อมด้วย
คนเลี้ยงนกครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปลายป้องกกป้องหากมันละครับขอสวัสดีมื้อนี้ก็มาพบพ่อพี่น้องคือเก่า
อืม
ในเพจที่สองบ่
แมน
เพจที่สามได้คือจำ
เออโอเค
คลิปคลิป
ผิดแล้ว
อืม
ในสอง
คลิป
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 คลิปคลิป
เนี่ยโอ
เออ
เออโอ้ย
เออ
้
เนาะว่า
ครับครับ
อืมนี่ละก็บ่เคยผ่านโรงเรียนเป็นจังซี่
ผู้ขาก็จำบ่ได้เนาะ
เออ
บ่เคย
ล่ะเหรอ
เออ
บ่เคยออกช่อง YouTube จักเที่ย
คลิปที่สอง
ครับเอาธรรมชาติ
เคยออกแต่ช่องคลอดบ่เคยออกบ่เคยออกจากช่องหมู่นี้จักเที่ยพี่น้องเอ้ยพ่อขออภัยขอโทษหลายๆ <laughs> ครับ เอามาเริ่มเลยเลยว่าจังไหนอาจารย์โรงเรียนเอ้ยเว้าต่อไป
อืมอืมครับอืมว่าจังไหนมื้อนี้ฮ้อนบ่หนาวบ่มื้อนี้
อ๋อพอดีพองาม
โอ้แถวพี่น้องบ้านพี่น้องป้องปายเป็นไดหนาวแน่ฮ้อนแน่คือจังพี่บ่
ครับ โอ้ยบ่คือละมั้งคือ <laughs> ลังหมองก็สิบ่คือดอก
โอ้อืมแต่ละหม่องแต่บ่อน
เพราะว่า มันสิบ่หลายอำลายจังซี่นะแต่ละหม่องแต่ละบ่อนมันสิบ่หลายอำลายจังซี่เนาะครับมันหลายไม้มีฮอดแผงไข่
โอ้ยแม่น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 อืม ครับ
มีฮอดแผงไข่โอ้ยน้ำลายแตกจ้าปากอยู่เหลือเห็นแผงไข่คืออยากทอดไข่ใส่กระทะไปจังซั่น
อืม โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เนาะบ่ได้กินข้าวกินปลาอยู่บัดนี้ก็ได้เฮ้ออันนี้คลิปที่สองพี่น้องบัดนี้ก็ได้เนาะมันมากันต่อครับผมกับรายการอีสานม่วนซื่นครับพี่น้องป้องปายติดตามทั้งคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้าชุมชนสหกรณ์การเกษตรลำปลายมาศครับพี่น้องฟังทางนี้นำครับรายการทั้งคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเพื่อลำเทเวนชัยโคราชจังซี่แม่คนเลี้ยงนกก็ได้ฟังคือกันพี่น้องนี่ก็ได้เนาะมื้อนี้เจ้าว่าจังได๋เนี่ยได้อันใดมาฝากพี่ต้อนน้องแน่มื้อนี้ก็ได้เหรอ
ครับ อ้าวก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่มาฝากพี่ฝากน้อง
จังไดเจ้ามาเบิดหลายแท้
โอ้ยกับใส่กระตามานำ
โอ้ยเนาะหลายสิ่งเลย
<laughs> ใส่ถุงปุ๋ยมัดยุ่มมั้งทะเลมันเหลียก็ได้
โอ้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 ว่า
ถ้ามันคุ้นห่วงอ่ะ
ครับ
อืม
อ่าฝากพี่ต้อนน้องครับผมนี่ก็เพิ่นเพิ่นคุยอีหยังกันพะนะ
อ้าว
อืม
เออเพิ่นคุยอีหยังกันว่าท่านพี่น้องแต่อันนี้นะครับเด้อทาง YouTube ครับผมนี่ทาง YouTube
บ่ได้คุยหยังกันดอกคุย
ครับผมรุ่งเรือง เอฟเอ็ม Channel นี่ล่ะครับแตะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นมาแล้วครับผมเพิ่นคุยหยังกันพะนะคุยหยังกันแน่มื้อนี้ก็ได้มีไดมาฝากพี่ต้อนน้องแน่
คุยภาษาลาวเฮานี่ล่ะ
มีมีเรื่องว่าบ่ครับเออ
เว้านัวหัวม่วนอยู่ดอกก็ว่า
อืม
มีมี
พาพี่พาน้องเว้านัวหัวม่วน
Channel ต้องเป็นภาษา Channel อังภาษาอังกฤษนะครับเด้อ Channel เด้อถ้า
โอ้ภาษาอังกฤษ
search ไปที่ YouTube อ่ารุ่งเรืองเอฟ
ว่า ห่วย
เอ็ม แล้วก็
มีฮอดภาษาอังกฤษด้วย
Channel Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับเด้อจะได้เจอกับอาจารย์ทันเทเลยนะครับ
ถ้าเฮาจามก็ ถ้าเฮาจามก็สิเป็นภาษาอังกฤษที่นี่เนาะ
ออกไปเบิดนั่นแล้วอืมนั่นตัว
ช่องภาษาอังกฤษเว้ย เฮาหาวก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะช่องภาษาอังกฤษแหม
นั่นละยากเด้ตอนนี้ก็ได้อย่าเพิ่มหาวอย่าเพิ่มจาม
เออ เออคัน
เออตอนนี้โควิดกำลังมาอยู่
คัน คันหัวก็สิเป็นภาษาอังกฤษอยู่เขาหัวไปเลย
มา ครับ อืม
อนาคากอนามัยไม่ใช่
หน้ากากโรงพยาบาลบ่
โรงพยาบาล <laughs> บ่ได้เอามา
โอ้ยยัดใส่ถุงไว้อยู่นี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเยอะแล้วบ้านเฮา
อืมบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกบ่มีผู้ใดติดดอกอยู่นี่จักคน
อ้าว อืมบ่ บ่มีดอกอ้าว
อืม ก็ติดก็แอดแปดแล้วบัดเนี่ยเอาว่าจังไดเนาะอาจารย์
ครับ ครับตอนนี้อยู่ในห้องพี่น้องตอนนี้ก็ได้คนเลี้ยงนกมีอันไหนมาฝากพี่ต้อนน้องแน่มื้อนี้ก็ได้อืมมีอันไหนแน่
มีอยู่ดอก มีอันหลวงพ่อ
อืม โอ้น้องพ่อ
เพิ่นย่างมาแต่ไสบุ
เอาเจ้าจำบ่ได้เพิ่นอยู่ไสตอนนั้นจำบ่ได้เตี่ย
จำบ่ได้รู้จักแต่ตอนย่างมาฮอดเฒ่าแม่ใหญ่อันนั้นเราก็ไปเลี้ยงงัว
โอ้ อืม โอ้แม่ใหญ่ไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัววันนี้ก็ถือกระตาหมากไปนำล่ามผูกงัวผูกหยังแล้วงัวน้อยก็ มันดื้อเนาะมีเสียกมันงัวน้อยมันดื้อบัดนี้ก็
โอ้แม่น เออ
ตั้งกะตาหมากไปถึงคณะพอดีหลวงพ่อย่างมาพอดี
เสียบหัวมันมันยังมันยืนอยู่ตอนนั้นก็ได้
เออ เออเจ้างัวมันนี้มันยืนด้วยมันก็
เอออยู่เราก็ตามหมากพร้อม
เกี่ยวงัวน้อยก็เกี่ยวกับตาหมากลงอันจบกับถามหลวงพ่อ
เออ โอ้หลวงพ่อจะมาบิณฑบาตเตี้ย
หลวง หลวงพ่อมาจากกลางทงพุ่นละย่างมาใส่หลวงพ่อ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นิมนต์มาใส่หลวงพ่อสั่นว่างัวน้อยก็เกี่ยวกับตาหมากลงพอดีโอ้หาฟาดเงยเนาะสั่นบ่แม่นด่าพาดอกเด้
เออ โอ้ตื่นพอดี มันได้พาเดได้ก็ตามหมากดางัว
เออด่ากระตามก็ด่างัว
เออแต่ว่ามันสปอสปองหลวงพ่อมาพอดี
เออมันจบว่า
โอ้ยน้องเกี่ยว
มาพอดี นิมนต์มาใส่หลวงพ่อหาฟาดเงยเนาะสั่น
โอ้
หลวงพ่อก็สะดุ้งอยู่แล้วเนาะ
โอ้กระดุงเถอะนะก็ว่ามันด่าเรา
คือกันกับไปบิณฑบาตน่ะ
โอ้ที่บิณฑบาตไปไหน
บิณฑบาตมานี่กับเมียก็จม
โอ้เอาบิณฑบาตไปเมียที่จมน้ำมันพระมีเมียเตี้ย
อืม ที่ใส่กำลังที่ใส่บาตร
โอ้พ่อ
มานี่ก็เมียก็จมให้ผัวว่าอุ้มไก่ไปตีกันยามเช้าน่ะ
โอ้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 คนที่เอา
บ่มีเรื่องมีเล่าตื่นขึ้นมาเช้าอุ้มออกมาน้องเมียงว่าซั่นพากับบิน
พระมาพอดี
เออพากับบิณฑบาตอยู่อุ้มบาตรอยู่โอ้ยพากับสะดุ้งเนาะ
โอ้อุ้มบาตรมาพอดี อืม แม่นแหละแล้วอุ้มบาตรเนาะว่าอุ้มบาตรอุ้มเมียบ่บ่เจาะจงว่าเป็นกุ้งเป็นไก่แม่นบ่
อืม บ่เจาะจงเป็นพระเป็นหยังดอกเราก็ได้
โอ้ย เนาะเราก็สะดุ้ง
เอาเนี่ยห้วยเฮาจะเลี้ยงพระแท้
อ๋อบ่เป็นหยังดอกว่าไปโลดเออพาเพิ่นฟังเพิ่นก็สิได้ฮู้ว่าโอ้ยกูตัวที่ว่าซั่นตัว
อืม เออเฮา เฮา เฮาบ่เลี้ยงโยมเนี่ยไปหยัง
เอาเอาว่าโยมก็ได้คือกัน
เออ โยมบ่อันโยมไอ้แต่งงานใหม่
แม่น โอ้โยมแต่งงานใหม่หนุ่มถึงสาวหรือพ่อห้างพ่อหมาย
โยมแต่งงานใหม่ เป็นสาวแต่งงานบอกว่าแต่งงานใหม่ผู้หนุ่มผู้สาว้นี่ละบาดนี้ก็
โอ ยอืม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 
ผัวนั่นใส่เมียไปขอบักฮุงยา
โอ้ยายบ้านอยู่ไกลกันเตี้ย
เออย่า เอออันผู้อยากผัวนี่อยากกินส้มบักฮุงหลาย
โอ้อยากโพด
อยากบัดนี้กับเมียก็ไปกับย่านางสาวหลอกแค่แค่อยู่ไปฮอด้ก็ย่าย่ากระบาดกอดกันเบิดคืนผู้ย่าก็ญาติลูกไผ่อยากอายญาติลูกไผ่อยากอายแล้วก็กูกับพ่อกูอยู่นี่ละ
อืม โอ โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยน้องอันลูกไผ่คนนี้มันในคักในแน่เนาะ
เออโอ้ยอายแล้วขอโทษนะ
โอ้ยเนาะอย่าอย่าอย่าลืมจะอยู่ตอนตอนนี้ก็ได้เฮือแหงนเบิ่งกล้องน้ำแน่เจ้าก็ได้เพราะเขาจำหน้าคนเลี้ยงนกได้แน่เฮือ
อายเริ่มอยู่ โอ้ยจำจำนี้เขาก็จำได้ดอก
อืมเตี้ย
มีแขวสองเหลี่ยม
โอ้หัวคนละแขวสองเหลี่ยมก็ได้
เขาจำได้เบิดเนี่ย มีแขวสองเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย
อืมอืมจำให้แม่นถ้าถ้าเอกลักษณ์มีแขวสองเหลี่ยมแม่นคนเลี้ยงนก
กินเขา เออกินนี่ยังก็ถือปากอยู่ดอกต้องมาถือแขว
โอ้ โอ้
<laughs> คิดถึงฝ่ายก็มาถึงแขวเด้อ
โอ
ถือปากอยู่มาถือแข้วกินแนวกินก็ได้
ยบ่ แม่นแม่นแม่นไม่ได้ยามมันจะเข้าซ้อมกลางพอดีคือผู้เฒ่านี่ล่ะอืม
โอ้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวเท่านึงอยู่ตลาดว่ะ
ว่าจังได
โอ้ยกินที่เนี่ยเพิ่นยืนไอ้ไม้จิ้มแขวให้แม่เจ้าของร้านแม่
อืมโอ้
โอ้ปาดทุ่มมาดูถูกกันครับแท้เนาะบาดเนี่ยว่า
อืม โอ้ย
แทนคนมีแขวก็มีได้อยู่หั่นมายืนให้เนาะ
อืมแต่ว่าบ่ให้บ่ให้เฮาผู้ผู้บ่มีแขวเพีย
มายืนเออกระปุกมาจิ้มแขวยืนเนี่ยเฮาแม่โอ้ย
อืมเอา เอาลุงว่าจ้ะ
มันดูถูกกันว่าเดี๋ยว
โอ้ ยมันมันแล้วแล้วกู
เห็นว่าบ่มีแขวเนี่ยเนาะ
เจ้าคือว่ากูจะเอาไปเสียบหม้องใดเจ้าคือบ่ว่าจังซี่ล่ะคือมันให้ก็ได้เหรอ
โอ้กับนี่ให้กัน
อืมเออแขวบ่มีเนาะ
โอ้ย
อืมโอ้ยก็เป็นตาหน่าย
บ่กล้าเว้าแฮงแล้วอดเอาติ
โอ้อดเอาหัวยุ่มๆอยู่หั่นเนาะ
อดเอาเออแม่น
อืมเอาจังซั่นล่ะคนจังคอยเขามีจิตใจที่เอื้อเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แน่คือกับพี่กับน้องซั่นตัว
นั่นล่ะอืม อันนี้ก็แต่งงานใหม่คือกัน
โอ้เนี่ยสองแต่งแล้ว
เออแต่งงานใหม่มานี่ หน้าเดือนหกเดือนเจ็ดนี่ละ
โอ้ใกล้จะลงนะเลยตัวเนี่ย
กระทอมมันก็คุมอยู่กระทอมก็คุม
โอ้
มานี่ก็ นอนกอดกันที่ว่าเนี่ยถึงกระทอมน่ะยามเว้นน่ะ
เออ เออผัวเมียผัวเมียได้กอดกันนั่น
เพราะ ผัวเมียก็ไม่อันแต่งงานใหม่มานี่ก็
อืม
ผู้พ่อเฒ่าทั้งข้างนี่ก็ลามงัวอยู่ใกล้ๆฝนลิ้นก็ฟ้าวเรียนกระทอม
เออ แล่นเขากระทอม
เห็นหลานเขยกับ
อืมกอดกัน
หลานสาวกอดกันอยู่
อืม
ตกใจบักเนี่ย
เออ
ผู้หลานเขยก็ตกใจคือกัน
โอ้ต่างคนต่างตก
หลานเขยก็ว่าโอ้ยฝนตกบ่มีเรื่องมีราวเนาะกอดกันนี่ที่ดอกก็ทัน
โอ้บอกบอกพ่อเฒ่าน่ะอืม
เออบอกว่าเฒ่านะโอ้ยพ่อเฒ่าก็ย่านลูกเขยอยากอายคือกันอยู่บ้านคือกันที่ละมีเรื่องมีราวเนาะกอดกันที่ละ
โอ้ยเจ้า
พ่อเฒ่า
เจ้าไปสอบแทรกมาแต่ไสต้องหูคน้หูพี่ดีแท้บัดนี้ก็ได้เหรอ
โอ ย
อืมเนาะอืม
โอ้ย มานี่โอ้ยมาเลี้ยงพระอีกเนาะเออ
เออเอามามาพระเนี่ยยังค่อยได้เลขเด็ดเนี่ย
แม่นพระ
อืม
สององค์หนึ่งเทศใส่กันเทศใส่สองสมาธิเนาะเทศโจทย์
เออเทศเออเอาเทศตัวเทศสองธรรมาส
ถาม เออวันนี้พระองค์นั้นก็เก่งอีหลีได้ถามมาเนี่ยก็ตอบเลยเบิดถามไหนก็ตอบเลยเบิดพระองค์นั้นน่ะ
นั่น พระแล้วมาเก่งแท้
บาดนี้บาดนี้ บ่มีอันจะถามมานี่ก็คือแดงได้แล้วองค์ถามเนี่ย
อืม เออ
คำว่าโสติงแปลว่าอะไรพระคุณท่านว่าท่านว่า
โอ้
บาดนี้พระองค์เก่งๆนี่ก็เลยว่า โอ้ อยู่บ่ได้ได้บ่น่ะติด
เออ โอ้ตอบบ่ได้แล้ว
เอาบ่ได้ตอบบ่ได้ติด
อืม อืม
อาตมาอาจจะเรียนไม่ถึงว่าสำหรับองค์เก่งๆน่ะคำถามคำนี้อาตมาอาจจะเรียนไม่ถึงขอให้คำถามย้อนไปหาพระคุณท่านจงเฉลยให้ฟังหน่อยว่าท่าน
เออ เออ อืม
คำว่าโสติงว่าท่านพระองค์นั้นน่ะไม่ไม่ไม่มีภาษาบาลีอะไรหรอกว่าท่าน
อืม โอ้
คำว่าโสติงก็สิงโตนี่แหละ
โอ้ยคำตอบง่ายๆเหรอ
ง่ายง่าย
อืมนอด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 เจ้าก็ได้อืม
เออ เออ เอออันนี้ก็อันนึงพระคือกัน
โอ้พระอีกเจ้า
เขานิมนต์มาทั้งพุทธทั้งแก่งสนามนางเขาบอกให้ฟัง้อันนี้เรื่องจริง
โอ อำเภอแก้งสนามนางโคราชโอ้บ่แม่นชัยภูมิบ่อืมอืมอืมเอาเอาเรื่องอีหลี
เออเขา เรื่องเรื่องเรื่องจริง เออ บ้านบ้านหนองจานเพิ่นนิมนต์มาพระเทศใส่กัน
เออ
หลวงพ่อเล็กกับจารย์สุภาพ
โอ้หลวงพ่อเล็กกับอาจารย์สุภาพมาเทศน์ใส่กันมีการงานบุญ
อาจารย์ แมนจารย์สุภาพนี่ก็ท่าหลวงพ่อเล็กเนาะ
มาจังได
ถามมาเลยถามมาเลยถามให้ข้าเลยอาตมาไม่ฆ่าอยู่แล้วว่าท่านว่า
โอ้ถามหยังถามมาโลด
ถามมาเลยท่านบ้านนี้หลวงพ่อเล็กก็มันจะยากอะไรถามให้คนฆ่าว่าท่าน
อืม โอ
ห้น้าตะวันออกบ้านหนองจานนี่หน้าใครท่าน โอ้ยจังนาไปแล้วเนาะ หมุนมาทางอื่นพุ่นเนาะ
โอ้ยว่าแม่นพาบ้านนั้นโอ้ยเจ้าก็ได้เหรอ
นั่นแล้ว ต้องไปท่าเพิ่นเนี่ย
โอ้ยท่าก็โอ้ยก็เบิ่งหน้าเบิ่งหลังก่อนตัวไว้เหรออืมบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังจักหน่อยตอบได้บ่ได้ก็ได้
ไปท่าเนาะ ถามไปฆ่าอยู่เลย
อืม
โอ้ย
อืม
ว่าน่าไปท่ากัน
อืม
ทางออกมันมี
เออติเอ้า
แม่น
ทางออก
ทางออกมาหลาย
ทางบ่ปิดนั่นติ
เออนั่นละคำว่าปิด อ๋อคือเจ้าไปเคยไปห่างว่าท่านน่ะ
ห่างหยังล่ะ
เออห่างแง่ห่างหนูด้วย
โอ้ ห่างหนูโอ้ยเคยประจำเหรอ
เออห่างเออโลตัสว่าละ
อืมแม่
ห่างโลตัส เขาจะเขียนว่าทางออกกันแหละ
ทางออกทางหนีไฟซั่นตัว
เออ นั่นละ
อืมอันนี้คือการละโสจริงคืออะไรแล้วก็นาตะวันออกบ้านของไผนี่ก็มันก็ตอบยากได้แม่นบ่ล่ะเออเพราะว่าบ่แม่นพระในท้องถิ่นนี่แม่เหรอ
อืม เออโถ ตอบยาก อืม โอ้ยอย่าไปท้าอย่างว่าของมันเนี่ยบ่ต้องท้า
อืม บ่ต้องท้าแนวมื้อนี้เอออย่าไปท้ามักง่ายอืมนั่นล่ะ
แมน อืมเฒ่าไม่ใหญ่หนึ่ง
ไม่ใหญ่หนึ่ง
ไป ไปเกี่ยวรับจ้างเกี่ยวข้าวมื้อนั้น
โอ้เอาได้หลายกว่าเขา
ไปนั่งเหี่ยวเก็บเหี่ยวถือข้างแตน
โอ้
อืม
โอ้อีกทางโอ้ยไปเหี่ยวซื่อๆก็ได้ดอก
แตน เออเกี่ยวแตนต่ออีปี
โอ
ส้องเม ว้ายามแลงมามาเปิดให้ผัวเบิ่ง
เออ
เฒ่าๆแตนตอดอีปีข่อยสองเมียซั่น
เออลบๆไปแน่
เออวันนี้ก็
อืม
ผัวก็เปิดเบิ่งก็ปาดโธ่ซั่น
เออป้าโถเลยแต่เปิดเบิ่งแล้ว
ปาดโธ่สาธุเด้อซั่นผัว
เออ
ความเจ็บความปวดก็หายไปความใหญ่ยังอยู่คือเก่า
โอ้
โอ้ยแตนตอดเนาะ
ย โอ้ยแต่ตอนแล้วก็ติเสียดายเนาะเออเออเออนั่นแหละไม่ให้บกไม่ให้เบาไปแน่แม่นบ่ให้ซะทุกความเจ็บ
โอ้คือว่ามันสิทำไดแตนตอดน่ะ โอ้ นั่นละ ให้ให้เซาแตความเจ็บ
เออเออความเจ็บความปวดที่หายไปซะ
อืมยัง เจ็บหายไป
เออแต่ว่าความแย่อยู่คือเก่า
อืมความใหญ่ยังอยู่คือเก่าว่าซั่น
โอ้ยน้ำอธิษฐานเขาจะระบัดนี้ก็ได้ติดเสาบ่ได้
ว้า เพราะว่าหึงไหน
อ่า
อ่าปาก
ครับพี่น้องครับก็ขอฝากช่องนี้น้ำได้เด้อครับเด้อครับนี่เพิ่นเว้าอีหยังกันเพิ่นคุยหยังกันนี่แม่ฮือทางช่อง
คุยภาษาลาวเขานี่ล่ะ
ครับผม YouTube รุ่งเรือง เอฟ เอ็ม Channel นี่ล่ะฝากไว้แน่กันแล้วกันเนาะคอยกันติดตามน้ำแน่คอยแชร์คอยกดคอยไล่กันไปพี่น้องนี่ก็ได้คอยเบิ่งคอยแย่งกันไปผู้เฒ่าวัยเก้าสิบห้าพญารุ่งเรืองเมืองบุรีรัมย์พร้อมด้วยคนเลี้ยงนกนี่นะนี่อืมซอยเนี่ยอืมซอยกดคอยไล่คอยแชร์ซอยเบิ่งกัน
แม่นแม่นแม่นครับ ซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยซอยกดซอยแชร์ไป
อืม
อันใดมันดีๆงามก็ซอยกดให้พี่น้องเบิ่งเว้านัว
อย่าลืม อย่าลืมกดติดตาม
แม่น
หัวม่วน
เด้ออย่าลืมกดติดตาม
ถ้ามีคนนั่งเศร้านั่งโศกอยู่ก็กดให้เขาเบิ่งพอได้เขาหัวนัวหัวม่วน
เอา
อืม
พอได้ไอ้อายุมั่นขวัญยืนไปเรื่อย
อืม
หัวเทื่อนึงต่ออายุไปมื้อนึงเด้เพิ่นว่า
หาฮะ
จักกับเพิ่นใดแล้วว่าว่านำเขาไป
ห้าหัวสิบเทียเด้
อืม เอาหัวสิบเที่ยก็ต่ออายุไปสิบมื้อ
โอ้ได้หลายอยู่ซั่นน่ะเนาะ
ได้หลาย
เห็นโลกหลายมืออยู่
เออแต่ว่าคันหัวคักๆก็เขาว่าผีบ้าเด้พี่น้อง <laughs> จะไปหัวคักหัวแน่ล่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องนี่คนเลี้ยงนกกับผู้เฒ่าเก้าหาพี่น้องเมือนถึงโฮเซลกันได้เด้อทั้งช่อง ครับผมรุ่งเรือง
อ่า
เอฟ เอ็ม Channel พี่น้องนี่ฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันเนาะครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องป้อป่าทุกๆท่านเด้อครับเด้อติดตามติดตามติดตาม
Channel เอ่อสิ่งที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดติดตาม
เออ อ่าครับสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามคนเลี้ยงนกผู้เฒ่าเก้าหาน้ำแน่ฝากไว้ด้วยพี่น้องป้อป่าทุกๆท่านบนซินโฮเซลกันได้พบกันในคลิปหน้าก็แล้วกันเด้อ
เออ
สวัสดีคร
สำหรับคลิปนี้จะ
ครับผม
ับ